พึ่งคนอื่นมันก็พึ่งได้แค่ชั่วคราว แต่ถ้าอยากพึ่งยาวๆ ก็ต้องพึ่งพาตัวเอง ในชีวิตเราอาจมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ต้องหันไปขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แต่จงจำไว้ว่า การพึ่งพาคนอื่นเป็นเพียงทางออกแค่ชั่วคราว ไม่มีใครช่วยเราได้ตลอด แม้แต่คนที่รักเรามากที่สุด ก็อาจมีวันที่เขาเองก็ไม่สามารถช่วยเราได้ ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเรายังคงหวังพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา วันหนึ่งเมื่อไม่มีใครเหลือให้พึ่งพา เราจะทำอย่างไร แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะยืนด้วยตัวเอง ต่อให้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เราก็เดินหน้าต่อไปได้ ไม่ต้องรอความหวังจากใคร ไม่ต้องกลัวว่าวันหนึ่งจะถูกทอดทิ้ง พ่อแม่อาจจะช่วยเหลือเราในวันนี้ แต่เขาจะอยู่กับเราไปตลอดไม่ได้ เพื่อนอาจยื่นมือให้ยืมเงินในวันที่เราลำบาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะช่วยเราได้ทุกครั้งที่ต้องการ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เราต้องพึ่งพามากที่สุดก็คือตัวเอง จงสร้างชีวิตที่มั่นคงด้วยตัวเอง อย่ารอให้โชคชะตา หรือคนอื่นมาช่วยเหลือ เพราะเมื่อเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริง เราจะไม่ต้องกลัวการสูญเสียใคร และจะมีศักดิ์ศรีในแบบที่ไม่มีใครพรากจากเราได้